ดอกสโนหน้าบ้าน หน้าบ้านนา โยกตามสายลม ค่ำแล้วค่ะ ตอนนี้ลมหนาวมาแฮง ค่ำแล้วกลับก่อน งามนะคะ กินได้ใส่ทอดไข่นี่แฮ่งแซ่บ สวย งาม สโนบานเช้าคัดเค้าบานเย็น อันนี้ก็จะเป็นหมากเพิ่น ค่ำแล้วกลับแล้วค่ะ เจอกันใหม่มื้อหน้า บ๊ายบาย โอ้ยลมแฮงมาก